เฮ็ดอาชีพขับรถหกล้อสิบล้อ รถแมคโคร รับเงินสด เงินเดือน สี่พัน บาท มันลำบากหลายเสม ไปซื้อบางใดก็ออกรถบ่ได้ ไปถามร้านใดก็ออกรถบ่ได้ บอกว่าเงินเดือนบ่ผ่านเกณฑ์ เงินเดือน สี่พัน บาทสิไปซื้อรถอิหยัง ออกบ่ได้ดอกนะซอยได้บ่ไอเสมเฮ็ดจังไดครับ เงินเดือนหน่อยก็จริง แต่ว่าข่อยขับรถหกล้อสิบล้อ เที่ยวละพันสองพันเดือนหนึงก็ตกสองหมื่นสองหมื่นห้าหรือสามหมื่นอยู่เด้นะลูกค้าเขาถามผมมา
แม่น
บ่ยากครับ นายจ้างเขาพิมพ์ใบรับรองเงินเดือนระบุว่าเงินเดือน สี่พัน ก็จริง แต่คุณมีค่าเที่ยวเบ็ดเสร็จรับ สามหมื่นโมเมนต์จะบอกว่าเบ็ดเสร็จรับทั้งเดือน สี่พัน บาท จิพอค่าน้ำป่าบ่ <laughs>
บ่พอบ่พอ
เออพอค่าผงชูรสบ่
บ่พอ
เออเพราะฉะนั้นมันก็ใช้ซื้อรถบ่ได้ เจ้าต้องอธิบายให้เขาฟังพร้อมว่ามีค่าเที่ยวนำให้นายจ้างเขาระบุค่าเที่ยวว่าเดี๋ยวละเที่ยวละพันสองพันสามพันเบ็ดเสร็จสองหมื่นห้าหรือว่าสามหมื่นหรือว่าห้าหมื่นจะกระเป๋าไปรถแม่นบ่
แม่นค่ะ
นะถึงจะซื้อรถได้นะมารีวิวรถเขาไหมครับ ขออนุญาตนำแนะนำตัวสวัสดีสวัสดีครับเมื่อนี้พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับ ชมนะสำหรับลูกจ้าง รับเงินสดบ่มีประกันสังคม ขับรถหกล้อสิบล้อ ขับรถแมคโคร ขับรถคอกนะนายจ้างเป็นบุคคลบ่ได้จดหจกนะไม่ยากนะนายจ้างใช้บัตรประชาชนเซ็นรับรองให้ ข้าพเจ้านายกจ้างนายขอต่อเที่ยวเงินเดือนเท่าไหร่อะไรยังไงแค่นั้นพอนะแค่นั้นก็รับรถได้แล้วครับบ่ยากครับนะทุกปัญหามีทางออก
แม่น
เดี๋ยวไอ้เสียมจัดการให้ ไปชมเลยออนิวฉลามบกคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ เป็นรถแคปครับนะแม็กไม่ยางไม่เป็นล้อเวลนะล้อเวลล้อดำนะฟรีดาวทุกอาชีพ รับเงินสดก็ฟรีดาวกับค่างวด ห้าพันห้าร้อยบาท
โอ้ค่างวดห้าพันบาท
เออถือว่า
ถูกมาก
<laughs> มือกล้องใหม่นะพี่น้อง
มือกล้องใหม่เด้อ
เอออาจจะเสียงแปลกๆหน่อย <laughs> อ้าวมาเบิ่งข้างในครับ เลขไมล์สามหมื่นสองร้อยเก้าสิบสองกิโล แอร์ดีบักย่างเย็นเลยเย็นจนขนคิงลุกเลยครับ เห็นบ่ขนคิงลุกเลยมันวะเออถามได้เป็นยัง
โอ้หนาว
เออถามไม่ได้เป็นยังถาม
ไปย่างของขี้ลุก
เออปวดเยี่ยว <laughs> ปวดเยี่ยว
<laughs>
<laughs> คือตอนแรกเก็บไปเยี่ยวเดี๋ยวมาอัดคลิปก่อน
นึกว่าดาวแอร์บ่แม่นปวดเยี่ยว
อ้าวมาดูหลังคาผ้าหลังคายังไม่ถอดไม่แกะเลยนะโอ้ไม่ว่าไม่ไม่ไม่
ปาด ไม่มาก
นะประตูประตูครับ หัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะนะอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงท่อสักหน่อยวัยรุ่นจ๋าวัยรุ่นเสียงหวาน
แล้วไปส่อง
ตัดปะ
ตัดสุด
มักปะ
ๆมัก โดนใจวัยรุ่นแห้ง
นอนหลับปะตรงสิ
บ่หลับเลย
อ้าว หนึ่งจุดเก้า แชปฉลามบก สองพันยี่สิบ นะรถวัยรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งในเมืองไทยต้องยกให้เขาเลยรุ่นนี้จ้ะ นะทุกอาชีพมหาเสมเลยติดปัญหาอย่างนะลูกจ้างรับเงินสดบ่มีประกันสังคมบ่ได้เดิน statement นายจ้างบ่ได้จดหจกมหาเสมครับช่วยทุกคันดันทุกเคสนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมงนะจับกุงจับกังแบกข้าวสุงข้าวสารทุกอาชีพพี่อุ๋งพี่อาชงลุ่งชงเหล้ามหาเสมรถซิ่งจัดให้ครับพี่น้อง
ทุกอาชีพอีหลี
เออ
<laughs>
ถึงอาชีพไหม
ทุกอาชีพ
เออ
<laughs>
เอาบ่ได้ได้ขายหวยใต้ดินนั่นแหละอ่ะนะหัวนุ่งหัวน็อตเดิมบนครับฝากระโปรงไม่เคยถอดจ้ะนะแผ่นเพจบางเนี่ยเห็นป่ะถุงยังไม่ถอดเลยเนี่ย
ปาดไม่แท้ได้พี่น้อง
เออถุงยางยังไม่แกะเลยนะเครื่องพันเก้าบูพาวเวอร์โฉมใหม่นะเครื่องนิ่มบ่
เครื่องนิ่มมากอันนี้เครื่องเดิม
นิ่งบ่ เออดูฝากระโปรงสติกเกอร์มอกอยู่ครบน้ำยาฝากระโปรงเดิมรับประกันรถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขซี่ตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันโครงสร้างรถเดิมตัวเครื่องตัวถังรถเดิมบนนะเอ่อโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายนะจัดไฟแนนซ์ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับบ่ต้องเดินทางมานะทางร้านขอยเสียมีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่งเศสนะสวิงกิ้ง
โอ้ทั่วโลก
ทั่วโลกสวีเดนอ่าแอฟริกาใต้อ่าทำยังไงถามดิ
ทำยังไง
ทำยังไงไอ้เสม
ไปจะไดเอา
ฮะ
ไปจะได
เอาพ่อแม่อยู่บ้านมาซื้อ
โอ้
เจ้าเป็นผู้
มีหน้าที่ส่งเงินมาอย่างเดียวพ่อ
เออมีที่ส่งเงินมาอย่างเดียวพอ โอเคพอพ่อแม่อยู่บ้านเลี้ยงวัวพ่อแม่อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสวนซื้อได้เออเจ้ามีหน้าที่ส่งเงินมาอย่างเดียว
โอเคเลย แมนอาชีพยังก็ซื้อได้เบิด
เดี๋ยวไอ้เสม เดินเรื่องให้อ้าววิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรต่อภาษีพรบประกุงประกันเคลมประกันนะเคลมอู่สีทุกอย่างนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านผ่อนเริ่มต้น ห้ ห้าพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีทั่วไทย แชร์ไปวัยรุ่น แจ๋ว